แพ็กเกจคูปองแนะนำนะคะ แพ็กเกจอิลูเมียระดับจักรวาลค่ะ
โอ้โหเกลียดเสียงจริงๆ
สายเติมวัดดวงนะคะก็แค่970 บาท ส่วนสายสำหรับผู้มีบุญก็แค่2,029 บาท ส่วนสุลต่านเหมากระดานก็ 2,910 บาทค่ะ
รับหนึ่งที่ครับขอแซ่บๆ
ครับอ่านแล้วนะคะ อ่านเร็วกว่าคนคุยคุณอีกค่ะ
โอ้โหจะตอกย้ำกูเพื่อ
รับราคาไหนดีจ๊ะ
คนดวงดีแบบผมอ่ะขอเหมากระดานหนึ่งที่ครับ
โถกูก็นึกว่าจะแน่
อวยพรผมทีครับ
โอ๊ย ได้เลยค่ะแค่นี้สบายมากหมันหมันปังปังนะจ๊ะเหมากระดานเถอะพ่อหนุ่มเอ้ย
แล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองนะครับก็นี่เลยเพจพ่อมด
แชบ แชบ
Clever Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับถูกกว่าเติมเอง
แชบ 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 แชบ
100% แถมมีคนอวยพรให้ด้วยนะ
คอยดูว่าคำอวยพรนั้นมันจะได้ผลหรือเปล่า
ภารกิจแห่งจักรวาลเริ่มต้น9บาทแต่เชื่อเถอะครับมันไม่หยุดแค่ที่9บาท 100% กดปุ่มเพื่อรับรางวัลในวง คนจริงเขาไม่อ่านกฎ เล่น1ครั้งใช้9คูปองและพวกคุณทุกคนเชื่อไหมครับว่าไอ้คนดวงอย่างผมเนี่ยโอ้โหมันกระตุกยันเสียงเลยเว้ยเอ้ยมันกระตุกจังเลยวะ เฮ้ยมันกระตุก <laughs> เฮ้ยมันกระตุกตั้งแต่หน้ากิจกรรมเลยเหรอ มันไม่ใช่หรอมั้ง มันไม่ใช่โทรศัพท์พวกคุณกระตุกนะแต่มันกระตุกที่ผมเนี่ยเดี๋ยวขอรีก่อนแป๊บนึง เล่นอีกหนึ่งครั้ง29บาท เพจ ขอไม่เหมากระดานสักครั้งได้ไหมเอ้ยสวยตกทางเชื่อม <coughs> อิกกี้ เอาใหม่ ทางเชื่อมออกมาเอ้ยแล้วมันมาจอดที่ทางเชื่อมแป๊บหนึ่งอะ นิดเดียวทางเชื่อมนั่นแหละโอ้โห <laughs> ไอ้ลูกแก้วตรงหน้าอิลูเมียนะครับนั่นแหละคือมันข้ามอีกแล้ว มากเลยไอ้ตรงนี้นะครับคือทางเชื่อมมันถึงจะได้รับรางวัลรอบนอกได้ครับผมแต่ถ้าไม่ตกทางเชื่อมมันก็ได้แค่รางวัลที่อยู่ข้างในนี้ นั่นไงกูว่าแล้วยังไงก็ต้องเป็นคัมภีร์ 100% อ่ะคราวนี้เหลือทางเชื่อมมาเดียวอ่ะเรียบร้อย อิลูเมียแบบอเลเตอร์ก็ได้อยู่ขอไม่เหมากระดานได้ไหมอ่ะเหมากระดานมันไม่รู้กี่ซีซั่นแล้วอ่ะ <laughs> เหมากระดานทุกกิจกรรมไม่ได้นะฉันไม่เคยดวงดีสุ่มแบบติดเดียวได้เลยให้ตายสิ คราวนี้ก็น่าจะ เหมาวงในก่อนอ่ะถึงจะไปต่อวงนอกได้นั่นไงกูว่าแล้ว ต่อไปน่าจะได้เป็นคัมภีร์ <laughs> โอ้ยมงล็อกอะแม่ แม่มันเป็นมงล็อกอะ นั่นไงได้ท่าวิ่งโอ้ย เธอมันมงล็อก โอ้ย ทางเชื่อมแบบปรึ๊ดเดียวทางเชื่อมเลยได้ไหมนั่นแหละหยุดมากเลย ขอแบบปรึ๊ดเดียวทางเชื่อมเด็บเปิดดิบโอ้ย แลดูต้องเหมาแล้วฮะไอ้สองลูกแก้วที่เหลือเนี่ย เรียบร้อย ลูนต่อไปก็ไอ้ลูกแก้วฟ้าเนี่ย นั่นเลยฮะมงล็อก แล้วต่อไปที่น่าจะได้คือท่าเต้นเชื่อไหมยังไงก็ได้ท่าเต้นจันไงกู <laughs> ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่กูพูดก็ได้ <sighs> ก็ต้องเหมาวงในอีกอะดูทรงนะเท่าที่ดูทรงอะน่าจะได้เหมาวงในอีกคัมภีร์ต่อไปน่าจะเพชรอะ เพราะเพชรมันมี2อันอะ นั่นไง <laughs> ต่อไปก็น่าจะชิ้นส่วนรูนอะ <laughs> มึงไม่จำเป็นต้องเป็นที่กูพูดก็ได้ปะ โอ้โหเพชรคราวนี้ทางเชื่อมแบบ 100% แล้วมาตกที่ลูกแก้วทองเชื่อไหมนั่น <laughs> แล้วเราก็ต้องเหมาวงในอีกรอบหนึ่งใช่ไหมโอ้โหนั่นไงคัมภีร์เอ้ยอาจจะไม่ต้องเหมาวงในเหลือตังกินขนมทัก1,000 กว่าบาทก็ยังดี <laughs> ทางเชื่อมได้ไหมไม่ขอคัมภีร์ <laughs> เรียบร้อย ยินดีด้วยได้รับอิลูเมียเนเซส และได้เวลาที่ต้องไปรับของกันละ โอ้โห กดออกกิจกรรมถึงกับรีเกม สุดยอดจริงๆทำไมมันแหลกขนาดนั้นว่าหน้ากิจกรรมหน้ากิจกรรมโคตรแหลกเลยเว้ยแหลกยันเสียงอะคิดดูโอ้โหโหลดช้าอีกต่างหาก <sighs> เป็นไงล่ะคำอวยพร <laughs> ครบทุกบาททุกสตางค์กันเลยทีเดียวเชียว <laughs> น้ำตาจะไหลมาดูกันครับว่าเราได้อะไรบ้าง ตุ้ย มาเลี้ยว อิลูเมียระดับจักรวาล บูม สวยมากสวยมากแม่แต่มงล็อก <laughs> แล้วก็ได้เป็นอเล็กสเตอร์นักบาสมาแล้วก็ได้เป็นอิกกี้ท่าเต้นอ๋อท่าเต้นอิลูเมียด้วยนี่แล้วก็ท่าวิ่งจอมราชันปีศาจ <sighs> ก็คุ้มอยู่แต่มันได้กรอบด้วยอ๋อ <laughs> โทษทีรีบโคเรพีมหากาบอิลูเมียระดับจักรวาลค่ะ
นี่ไม่ใช่เอปกติ แต่นี่คือเอระดับจักรวาล
อิลูเมียค่ะ
อีลูเอ
แล้วตัวแม่จะแคร์เพื่ออะไรล่ะคะดูขนาดของไซส์ดิฉันค่ะไซส์ดิฉันนี่ใหญ่กว่าอันเลนแล้วก็ซานิดอีกนะคะเนี่ย
แรงกันอีก เร็วกันอีก เร็วกันอีกแรงกันอีก
นี่แหละเมื่อเอกินเยอะตัวก็จะใหญ่แบบนี้แหละ
เร็วกันอีกแรงกันอีกสตาร์เบอร์สตีม
โอ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
ได้โปรดอย่าขวางทางตัวแม่ค่ะเพราะเป็นทางที่คุณแม่จะเดินค่ะซานิสโอ้โห สวยงาม
แล้วทำไมต้องเป็นผมอะเอ๋
อิลูเมียค่ะอีจาดง่าวแถมเป็นอิลูเมียระดับจักรวาลด้วย
โอ้โหมันเดินผ่านฉีเมื่อกี้ตัวใหญ่กว่าฉีอีกนะน่ะ
เขาไม่ได้เรียกว่าใหญ่อะการกินค่ะแต่มันเป็นความใหญ่ของระดับจักรวาลนะคะซานิสโอ้โหซานิสอีกแล้วเหรอ
โอ้ กูอีกแล้วอ่ะ โอ้ นี่ไงสับ นั่นดิกูอีกแล้วเหรอเอ๋
อิลูเมียระดับ cosmic ค่ะ
อีเอระดับ cosmic
ถ้าไม่ตายอุกกาบาตพิฆาตตู้หู
เร็วขึ้นอีก
ก็ปรับภาพสุดแล้วทำไมมันดูง้องแง้งแปลกๆกับเสียงเอฟเฟกต์มันดูติ๊ดเดียวอ่ะ
แรงขึ้นอีก เร็วขึ้นอีก
แรงกันอีกสตาร์เบอร์สตีม
โอ้ยมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยเลน
ได้เวลาของเหยื่ออารมณ์ซานิดแล้วนะคะรับไป
กูอีกแล้วกูอีกแล้ว นี่ไงสับโอ้โห
สะบัดระดับจักรวาลผ่าพิภพปรุมเมื่อกี้ดาวพฤหัสใช่ไหม
แล้วกันอีกแรงกันอีกไซโก้
โอ้ยมึงอยู่คนละเลน
แล้วก็ถึงเวลาที่คุณแม่ต้องเข้าไฟใหญ่สักทีค่ะทุกคนค่ะอิลูเมียมาแล้วค่ะ
แล้วกันอีกจ้า
กูอีกแล้ว
จ้า
ปล่อยมันร้องไปแบบนั้นแหละปล่อยมันขี้เกียจพูดแล้ว
จ้าสตาร์บัสทีม
สปอนเซอร์น้ำมะนาวต้องเข้ากูพูดเลย
ถ้าไม่ตายพิภพ
แล้วกันอีก
กัมปนาตตู้หูเมื่อกี้ที่หล่นใส่หน้านั่นคือโลกใช่ไหมมันคือโลกหรืออะไรเอ่ย
แล้วกันอีก
มันไม่ใช่โลกแต่มันคือเอ
ก็บอกว่าชื่ออิลูเมียค่ะโอ๊ยขี้เกียจเถียงแล้วนะ
เฮ้ยขี้เกียจเถียงก็ไม่ต้องเถียงสิสาวน้อย
ไม่อะคราวนี้ตัวมันไม่ได้น้อยเลยแม้แต่นิดเดียวตัวมันใหญ่กว่าซานิดอีกนะน่ะ
สุดท้ายแล้วก็แพ้แบบ easy ค่ะทำไมต้องมารอเรื่องขนาดตัวแล้วก็เอด้วยฉันชื่ออิลูเมียค่ะระดับจักรวาลด้วยนะ
เพราะรัก พี่ถึงล้อถ้าพี่ไม่รักน้องพี่ไม่ล้อได้เนี่ย
โอ้โหแลดูรักกูมากเหลือเกินนะก็บอกว่าชื่ออิลูเมียค่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้คุณจะมี skill ระดับ cosmic หรือจักรวาลสุดท้ายคุณก็แพ้อยู่ดี
แล้วกันอีกแรงกันอีกสามสี่
โอ้ยมึงเป็นอะไร